กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคน
ปาโทได้ยังนะ
เฮ้ยมารายงานโต
ได้ยังเฮ้ย สบายดีปะลุง
เอาแขวกูไปนั่นน่ะนะ <laughs> มาโลแขวมึงกูไปนั่นน่ะ
มาใกล้ๆดูแขวนะ
อย่ามา โน่อย่ามา ไปกินยังอะนะ
ยิงแขวด้วยหายิงแขวด้วยหา
<laughs>
ดัดมาเป็นดัดฟันเลย
บักเนา บักเหนาไง สิพี่น้องเอ้ย สิว่าจ้ะ จักว่ากินอิหยังแต่เลิกแต่แห
โอ้ ยโน่เฮ็ดหัวแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย
ว่าแม่นนังอันหยังก็หน้าพระโขนง
มันเป็นนางแม่นาคพระโขนง
แขวดำๆนะ ไปตลาดนัดพี่น้อง เอาปลาทิมเขาเห็นอย่างไรแวดมา
งั้นเราเองค่ะ
ตลาดนัดวันอาทิตย์มื้อนี้เพราะว่าใกล้สิฮอดบุญห่อข้าวสากแล้ว
ช็อกโกแลต
แขกคนกำลังให้มาซื้อไปจ้ะ ยาดอนในทางหลังเนาะ โนกับแม่นะตัวโนกับแม่นะขึ้นมาเลย
เมื่อแล้ว แล้วแต่เดียวป้าดโหลดกูหลายใช่นี่ โอ้ยพี่น้องเลย
เขาเจ้าก็หลั่งไหลมาเตรียมซื้อแล้วเนาะ
โอ
เพราะว่ามื้อ้อื่นนี่ห่อข้าวต้มขนม
ย ขึ้นขนาดพี่น้องเลย
มื้อฮื้อใส่บาตรให้ก็เตรียมมาซื้อเครื่องของ เมื่อบุญ เมื่อไหวบุญ
จอดอยู่ไกลหมู่ไปแล้ว
หลายเลย ไป
ลายร้อนนะ
จักสิมันสิทันอยู่บ่กล้วยเกี่ยกันนี่ เด้กล้วยปลาลำพันเนาะ
ไปพี่น้อง เสร็จแล้วกล่องนะ
จังได้บ่แล้วก็
ไปยัง ลุย ได้ป่าอยู่บ่เอ้ยฝนตกนะ เออ บ่ลงเนาะ บ่เฮาก็เฮ็ดโต้งเมื่อวานนี่ พี่น้องเอ้ย คนหลายแท้หลายว่านี่ มันก็โคตรพี่น้องกล้วยทั้งนี้ ปาดเถอะ คนพี่น้องเอ้ยคนแท้คนว่า แม่ค้าสาวขาย คึกคืนเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คึกคืนเป็นพิเศษเลย ขายกล้วยขายอ้อยพี่น้องเอ้ย ข้าวโพด หมักไหม้หมักมันพี่น้องเอ้ยทั้งนี้ ใครก็ซื้อหมักไหม้ไว้พี่น้องเนาะ ซื้อหมักไหม้ไว้ใส่บาตร
เอามาลำไยหน่อยใส่
หนูน้อยบ่ได้มาบ่เด้มื้อนี้ ไปตามแม่มินี่ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ยปิ้งไก่บ้านพี่น้องทางนี้
5 บาท 20 บาท
ปิ้งไก่บ้านบ่เจ๊
ไก่บ้านจ้า
เธอปิ้งเท่าไดนี่นะ
ละซาก็เศร้าหาล่ะ
โดยมีสองราคาเลยพี่น้องเอ้ย เถอะ อย่างเมื่อข้างนี้สิเป็นหัวหอยพี่น้องเนาะ
น้ำหอม
สมพักบ่
3 ถุง 50
ทางหน้าหมักไหม้พี่น้องเอ้ย
3 ถุง 50 ถุงละ20
ถุงละ20 3 2 5โอ้ยหัวหอยอันนี้เนาะ บ่อยากเอานะบ่มีเอ้ยเอ้ย เฮาบ่อยากได้นี่หลาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย คนหลายแท้หลายว่า มาเขียบเพิ่นก็หมักใหญ่มักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มาแล้วเด้อ นี่เอาสมพักบ่ โดยสบายดี ขายดีอยู่บ่
ก็พอได้ขายอยู่
เรื่อยๆเนาะ ทงเท่าไรเอ้ยมาห้อยเนี่ย เบื่อยมาห้อยนี่เท่าไรนี่นะ
20 บาท
โอ้มาห้อยกับซาว
ขายถูกๆเป็นแนวละ20
ทุกอย่างซาวพี่น้องเอ้ย
ลงลายเลยค่ะ คันผสมลง20 บาท เงินกีบนะ
ทางไหน เดี๋ยวลำพันขายขนมพร้อมพี่น้องเอ้ย ผัดหมี่น้ำ ยังคิวกันซื้อเด้อมื้อนี้
ทงเท่าไดนี่นะ 30ตัวนี้20
โอ้ตัวใหญ่30
อันนี้20แม่น
ไม่เอาใหญ่
แม่น หลายผู้หลายคนก็พากันซื้อพี่น้องเนาะเตรียมของไว้บุญพี่น้องเอ้ยยายยังปะ
จ้า
ฮะ
จะมาลูกจุงถั่วจังแม่นอีหยังนะ
<laughs>
เบิดคืออย่าง
เธอ
มาจากหันจะเพนเห็นเบิดผากต่อไม้ต่อ
เออเลยพาลงมาอัน
ผากลงมา
ตลาด ย่านบ่ทันเนาะ
ยังบ่ได้ถ้วย
แม่นนั่นแหละ
เพิ่นเอา อยากได้อันนี้เฮ้ยหลายปานใดนี่
60คนหลายพี่น้องเนาะ อาทิตย์นี้นะหลายเป็นพิเศษเลย มีหลากหลายหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะมาซื้ออยู่แถวนี้ มีบ้านเฮาเนาะนาห้อยปังเองพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ นาคำ นาพวกนาคำนาน้องพือ นาโมง ก็มาพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็นาหวานาปอง จับจ่ายใส่ซอยตลาดนัด บ้านปังพี่น้องเอ้ย
ใครอัน
เอายังเด้แม่มินนี่นี่ ตัวดิน
เป็นได้คือจังบ่ออกอันนี้นะ
<laughs> มันติดกันบ่
เนี่ยบ่ออกอันนี้ได้
ผมไม่ใหญ่มีทางผมไม่น้อย
ขายเรามาแก้เด้อพ่อค้าเอ้ยดึงก็บ่ออกนี่ เอาหมดช่องนี่ก็ลดราคาแล้วก็มาติดกันเด้อ
เสื้อผ้าเพิ่นก็กางหลังคาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ยันฝนตกเพิ่นว่า มืดครึ้มฟ้าคะหน้าฝนอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เจ๊เสือดิน
ใหม่ด้วยได้บ่ได้
เอาได้ก็ได้
30 60 หลายอย่างเนาะ
โอ้ยแล้วมันบ่เตะแล้วกันแนวนี้
<laughs>
ขายโล40เนาะ
ซื้อมักถั่วดินไปต้มแถวเขา
หลายแค่หลายว่าพี่น้องไอ้คนก็เลย ฮะ ยังก็ ดอกไม้
ไผ่ ของไผ่ไม่ไผ่บ่นี่
ใช่เลยนี่
นี่ฝ่ายฉบับคำเปื้อนเจ๊
อันนี้สิเป็นลาบูบูพี่น้องเอ้ยทางนี้ เสื้อผ้าเด็กน้อย ปิดกลางหลังคาไว้อย่างดีเลยมันนี่ฝนก็บ่ย่านเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เป็นเสื้อผ้าพี่น้องเนาะเสื้อผ้าผู้ใหญ่เล็กน้อยมีครบเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวงามๆเลยนะ อ๋อ
จีนหมู
อันนี้ก็ถั่วดินพี่น้องเอ้ยแต่ก็ก่อยน้ำอีก
พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาอุดหนุนเด้อ
บายดีบายดี <laughs>
มาอุดหนุนพี่อุดหนุนน้องเด้อ
ขายยังเจ๊ทางนี้
ขายกบขายหอยขายก่อย
เอากบก็มี
มีจ้า
ปาดโถ
หอยเอาอีกแล้วเอ้ย
หอยหน่อยหอยใหญ่
แม่น
<laughs> เอาหยอกกันพี่น้องเอ้ย
จ้าบ่เฮ้ย
มีเบิดเพิ่นว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอา40 บาทเอาถั่วดินนะบ่เฮ้ย เอาโลดจ้าเอาโลดจ้านี่กบเลยเบิ่งในกบอยู่หม้อก็มีจ้ากบนาน
ใช้กบนะ กบอยู่พู โอ้ยอยู่นี่พี่น้องเอ้ยนี่
อยู่หม้อก็มีพี่มาเบิ่งอยู่หม้อพี่ชัดเจน มาเบิ่งอยู่หม้อใหญ่นี่
แบบทงในทงเท่าไหร่นี่นะสองราคาได้นี่
ตรงละ 40 บาทจ้า
ทงละ40พี่น้องเอ้ย
ไปอัน เอามาแต่ใช้คือใช่ดี ลูกมันได้เฮ้ยเอ้ยเองไปหาคูบหากบ ลูกมันก็บ่ได้ย่างเนาะ ลูกโหดว่าคูบ คูบอีหลีอีล้อนี่
อิ้วพี่น้องเอ้ย
คูบบัดคืน
ลูกมันกับ
20 บาทจ้า
บุป้าให้ใหญ่เลยเนาะ
ลูกมันจ้าลูกมัน เอ้ย โอ้ย โลเท่าไหร่เนี่ย
กำลังงามไปแล้วไหม โลเท่าไรเจ้เพิ่นว่า
อันนี้บอย โลละ100จ้า
โลละ100น้องเอ้ยมาทางนี้ก็เจ้าลุ่มซื้ออัน
เอาเงินกัน9 บาท
ลุ่มซื้อหมูอันนี้พี่น้องเอ้ย
ยิบให้เลย
โอ้โธ่
ขายบัดผู้เดียวมันก็บ่ให้ได้ดอก
ลูกค้าเขาเลย สินหมูงามๆพี่น้องเอ้ย
เราจะเอาซีนบ่ไม่ใหญ่ถามเราเราจะเอาซีนนะฮะหอดซีนเนี่ยเอา ไม่อยากได้ซีนก็เอาซีนจะเอาหยังอันนี้มัน มันมีแต่น้ำมันมันได้ตัวเจ้าอยากได้โอ้ เอาให้คอยแน่ครึ่งโลนะ เออพอดีโลดของเจ้า
1 กิโล กิโลเท่าไหร่ละเจ๊เดี๋ยวนี้
อันร้อยอัน120
120บ่
เออ ธรรมดาบ่ได้แพงดอกมือ
ธรรมดาอยู่เนาะ กิโลละ120 บาทพี่น้องเอ้ย
มันงามอยู่แล้วอะไร
เอาตัวนี้
มันบ่แม่นหมูแท้
โลบ่นี่ เอาให้นี่ เดี๋ยวเอามือเห็ดถง แต่ละคน เมื่อผัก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 
<laughs> ตัวติดมันจักแซ่บได้เฮ็ดสมก็ได้
อันนั้นแม่ไว้ดูดินะ ยังเต็มยังแน่น
ให้น้องไอ้ทางนี้ เอ้ถังเพิ่นโอ้อัดน้ำแข็งมาบักหลายเลยพี่น้องนี่
อันนั้นยังไม่ได้ทอดครึ่งโลนะเอาใส่ในนี้นะสั้นอันนั้นไม่ยากเออนะพ่อย่านะ
สิ้น
ใส่เบิ่งฮะ
พอดีแหละ
พอดีแล้วนะ
ขายดีเป็นพิเศษพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ล้างโลดฮะ
จังบ่ยาก
อันนี้เด้ อันนั้นก็ทราบอ่ะยังแน่นเลยเอ้ยรอบนี้นะ แต่มันเห็ดยังในเยงตาย เอามาคืนเด้อค่ะบาทเอาคืนเด้อค่ะเหรียญนี่เด้อ จะมาบอกโอ้ย เฮ็ดกับไปขี้ออก คอยนะเพิ่ม
เธอฮักก็มาฮอด คูโน่พี่น้องเอ้ย อยู่ไกลเนาะ
มาแต่เช้าอยู่
โดยทางก็สีงามๆซะดอก
มาทางของสีงามๆมา
ไผน้อยๆนี่สบายดีปะลุง
งามไหมลูก
โอ้ยงามอีหลีนี่
ได้ยังแน่เลย
จักแม่มันนี่เป็นผู้จ่าย เฮาน่ะเป็นผู้ถือกล้อง <laughs> จักเพิ่นได้อีหยังแน่บ่เนี่ย บ้านเพิ่นก็อยู่ไกลเติบพี่น้องเอ้ย บ่ได้เติบแล้วเนาะอยู่อันพูนเนาะโอ้อยู่ ซัมมาโนเขียนบ่
ดูมา6 โมงจน6 โมงครึ่งเลยฮอด
ครึ่งชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
ไปรอก่อน
ไป ไปสิมาฮอด ทางก็เปื้อนๆพี่น้องเอ้ยเพื่อสิมาฮอด ไปทางไหนเด้แม่มินี่ก็ได้
นี่บ่ได้จบนะ
คนก็สิหลาย แน่พี่น้องมื้อนี้คึกคืนอึกกระทึกอยู่ ผู้ซื้อผู้ขายก็ได้
ขายบ้านละบ้าง บ่ได้ขายยังดอกมาแล้วนั่งเลยนะพี่น้อง
ไปดีพี่ใหญ่แม่ใหญ่
ได้แล้ว
เด้อ
สบายดี
ได้หยัง
ได้อัน ก้อย
อ๋อ
มาซื้อก้อยกับมักอื้อ
โดยไว้
มานั่งเล่นนะพี่น้อง
โดย สิก้อยก็มาอื้อไว้มื้อนี้ได้ห่อบ้านแม่ใหญ่เนาะ
ห่อมื้อนี้แล้วข้าวต้มนั่น
โดย
ใส่บาตร
โอ้บ้านเพิ่นบ่มียาคูพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยมนทางอื่นมาแล้วก็เลยเอาก้อนหมู่เอามื้อนี้เลยเพิ่นว่า โดยแม่ใหญ่ เราไปซะก่อน ร้านไผ่จะไปทางไหนล่ะป้า
ดีใจ
โอ้โห คนแท้คนว่าพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นเส้นพี่น้องเนาะแล้วก็ดอกไม้เพิ่นเตรียมไว้ อาหารสดพี่น้องทางนี้ ตีนไก่ปลาหมึก โอ้มีฮอดปลานะได้ฮะ ปลาแขก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเบิ่ง พี่ครับพี่ หมากไม้พี่น้องเอ้ย <laughs> แม่เฒ่าสบายดี
สบายดีหากนมาทอด
เฮ้ย ที่เรา
แม่นี่จักมันอยู่ทางใด
จักบ่าเอ้ย ลูกค้าเขาทุกห้านเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขายเป็นลังมันก็กินบ่
ขายดิบขายดีขายดีทุกห้านพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อพิเศษพี่น้องเนาะโอกาสดีๆแบบนี้บ่นี้บ่อยๆได้ไหมค่ะเพิ่นว่า โดนๆจังได้ขายดีแนวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย เข้าผู้ออกแต่ละห้าน
โอ้มันคันบ่ลงเนาะ
อันนี้เข้านี่บ่เคยถึง
คันบ่ได้ใส่มือ คอยสิเป็นลม หัวบัดท้ายทางหน้าลูกสาวเด้ ลูกสาวบ่ต้องถามถึงมาเบิ่งไปข้าไป
<laughs> บอกเลยสิเป็นวินแล้วบ่นี่นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มาไปนี่นะ
เอาพัด พี่น้องเอ้ย ขายดีทั้งเมื่อยทั้งม่วนเนาะเอ้ยเนาะ ทั้งเมื่อยทั้งม่วนเลยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ก็พัดเจอพัดเก่งบ่ พัดเก่งค่อยๆไปเลย
อย่าดอนละเมื่อละได ตัดภาพมาอีกทีพี่น้องเอ้ยเป็นไรแม่ไม่นี่ได้อีกยังแน่นี่นะ
ได้หมักไหม กับถั่วดิน
ไม่ก็ทั่วดิน หมากไม้นะ จักโลหมากไม้ 2 โล
พันเลย เดี๋ยว 80,000
2 โลอันใด โลละ 40 หมากหยังนะ
120 บาท
120
เงินกีบ
2 โล โลละ 60 เนาะ โล 60 บาท
120
120 โอ้ย พี่น้องเอ้ย โห ขายดีอีหลีโห ยังสับกระดูกอยู่ปังๆ อยู่ก็มี
เดี๋ยวไปว่าเห็นหมออึ่งอ่าง
ขายดิบขายดีพี่น้องเอ้ย แล้วซี้นหมูก็ได้ขายดีพี่น้องเนาะ บ่าวจ้อยก็จนบ่ทันลูกค้าทั้งผู้ก็ได้ ผู้ใดก็จับจ่ายใช้สอย พอแล้วก็เมือแล้วพี่น้องเอ้ย เสียแต่เงินเบิดก่อนพ่อใหญ่อันนั้นแล้ววะ ซื้อม่วนขนาดแล้ววะ โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ พี่น้องไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดี